สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงส้มมะละกอหมูสามชั้นค่ะ และหมูสามชั้นวันนี้นำไปทอดก่อนที่จะแกงค่ะ และวันนี้ก็มาในเครื่องแกงใต้นะคะ เป็นแกงส้มใต้ค่ะ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรยากหรือง่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกเลยก็คือมะละกอค่ะ ใช้เป็นมะละกอก็มีหำหามด้วยนะคะ ก็คือสีที่เขาจะเริ่มสุกแล้วแต่ว่าไม่ได้นิ่มนะคะ ยังแข็งอยู่ แอดมินก็หั่นมาเป็นชิ้นที่พอคำเรียบร้อยแล้วค่ะ ความเปรี้ยววันนี้ใช้เป็นมะขามเปียกค่ะ ต่อไปก็คือหมูสามชั้นค่ะ ก็หั่นมาพร้อมที่จะรอทอดนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ เครื่องแกงส้มก็คือใช้เป็นเครื่องแกงส้มใต้นะคะ ขึ้นอยู่ก็คืออัตราส่วน สามารถจดแล้วก็ไปทำตามที่อัตราส่วนบอกไว้ให้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเริ่มทอดหมูสามชั้นค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็นำหมูสามชั้นลงไปทอดได้เลย ระดับไฟในการทอดหมูนะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ ค่อยๆทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แอดมินก็จะเอาหมูสามชั้นประมาณนี้เลย มาเริ่มแกงค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะ วันนี้ก็เครื่องแกงตำเองนะ เพราะฉะนั้นกะปิก็ใส่ไปพร้อมกับเครื่องแกงที่ตำแล้วค่ะ ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันไปกับน้ำที่ใส่ลงไปค่ะ ตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะ ตัดมาที่น้ำแกงเดือดจัดๆนะ ก็ใส่มะละกอลงไปค่ะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยหมูสามชั้นทอด ใครจะทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะคะสำหรับหมูสามชั้นค่ะ ปริมาณหมูสามชั้นแอดมินก็ใช้อยู่ที่สามร้อยกรัม ต่อมาปรุงรสชาติใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป จากนั้นก็เติมน้ำมะขามเปียกค่ะ แอดมินก็ใส่ลงไปก่อนอยู่ที่สามทัพพี จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมนะคะ เอารสชาติตามที่เราต้องการนะคะ มีเปรี้ยวนำ เค็ม แล้วก็หวานตามเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้มะละกอก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นปิดแก๊สแล้วเราไปจัดเสิร์ฟค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ทานกับไข่เจียวนะคะ เป็นอะไรที่สุดๆเลย กับเมนูนี้มีข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงส้มมะละกอใส่หมูสามชั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ